เอ้ย อุทิศให้ผู้ร่วงรับดับขันอยู่พอเออ คือนายปีข้างนี้ตายไปได้รังวังนี้จากน้องพี่ ชวนนั่งการจะหน้ากันยังมือให้ไปพบพุ่มคือดีเด้ออายมาใช่ว่า เอาเรื่อง
ครับ
คือเป็นหมอรำเรื่องบาทเรื่อง
<chuckles>
มามือหนึ่งมาเปิดแค่น้อง โอ้โอ้โอ้ ทำพ่ออยากเบิ้งเขาใช้ชุดเดี่ยมผ้าผ้าประเมิน ปูตาก็ได้ผิดหวังเยี่ยมผิดหวังงองหยังหูจักบ่เยี่ยมเอ
ญ้อน ญ้อนห้ยัง
ยว่าสิเบิ้งหมอรำใช้ชุดเดี่ยมผ้าผ้างวดนี้
ผิดหวังญ้อนหยังครับปู่
กระเป๋าแดง จอยเอ้ยจอย ได้ยินเสียงพ่อเว้า ให้เฝ้าด่วนขึ้นมาเด้อจอยเอ้ย โอ้ยจอยเอ้ยจอยว่าจะใช้ชุด เออเทวดาอารักษ์มากอารักขาคือจะว่าครึ่งวันนี่เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เอาใหม่เอาใหม่งวดหน้าจัดใหม่จัดเต็มแล้วก็จัดด่วนเนาะลูกเนาะเอาให้นั่งเช้าการจนา ให้เชื่อมั่งอืมเอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือมันผู้รวงรับรับขันไป ก็ให้ได้มารับเอา ส่วนบุญส่วนกุศลคือฝากไว้เนาะลูกเนาะเอาเจริญเจริญค่าเสียบก็เริ่ม
ครับผม
อืม เดี๋ยวว่าเด้อขออัลบั้มชุดปูตาเด้อ
<chuckles>
ม่วนเด้อจ้าปู่
ปูตาเนี่ยเริ่มมือเขาคิดควรตรวจก็เริ่ม
ครับ ครับปู่
เออแก่คนไปทั่วคือบ่ได้หรอกเริ่ม
อยากได้อยู่ดอกปู่ ลูกหลานอยากได้
อืมอยากได้ก็คงจะไม่ให้หรอกเพราะว่าคนดัง อืม
เนาะ
คนดังเนี่ยหายากเริ่ม
ครับปู่
คือก็คือปูตาเนี่ยคิดเอาทุกอย่าง บ่ได้เขียนไว้เริ่ม
ครับ
อืมบ่คือเริ่มเขียนไว้ขนาดบอกเรื่องให้เขียนไว้เรื่อง
ครับปู่
ย่านเจ้าของเรื่องเหมือนก่อนนั่งปู โอ้ออกมาออกมารังออกมามึงจะบ่รำคือคืออย่างเมื่อคู่ตกงาน
ครับปู่ <chuckles>
เขาคือไม่จ้างแค่ปูแต่เขาไม่จ้างมาคู่เออ
ครับ
ร่วมบุญกับปูตาเคบักเอ๋พร้อมกับอินังปัทมาวารตีนางนกตาราถือหาหีอืมอ้าวให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงพักผ่อนสมองสะก่อนเด้อตาตาเด้อ เออแล้วพอเขียวรอเขียวแล้วพอไปห้องไปแก้มเขาได้ เอองวดหน้าก็ยังมือจังยืมใช้กันมางวดหนึ่งหนาบูจังนอยเนาะลูกเนาะอืมโอเคจำปลูกอ๋ออีนางปัทมาวารตี้
เกี่ยวหญ้าคันดากใส่กันล่ะปู่บัดนี้
เออเรื่องหนากับอ้วนดากแค่กันนะนะอืมแล้วอ้วนหนาแค่กันคือมันจะกัดกัน เดี๋ยวนี้ว่ากันแห้งบ่ได้เรื่อง แต่ตรงสายตามันก็กาเถอะ บอกม่วงกูปั้นแม่มันถึงหมดเขาบอก โอ้มันได้หลายจำนวนมันก็ดูแข็งคุณเนี่ย พ่านหัวตัวหมกม่วงเลย ขั้นปูว่าบอกกูฮักดอกบักม่วงให้มึงกูจ้างกับว่าช่วยขนาดนี้ กูก็อยากเอาดอกกุหลาบแล้ว ว่าให้ผัวไงเรื่อง อู้ยนั่งกากัน แข่งงานผัวปืนปืนปืนเรื่อง
ครับ
คือได้เพราะเพื่อเรื่อง
ครับปู่
บอกกับผัวกับปืนเรื่อง
ระวังได้ปู่
เขาอืม มือนี่คอยปืนกันไหนบุเขาค้าเขาก็คือคืองานบ่ได้นี่ละ ก็ไปพูดเดียวเธอก็เขาพูดนะ
<laughs>
ขี้ข้านละเรื่องเมื่อยหลายเรื่องบ่ถึงน่ะรอผัวไปหน้าผู้เดียว
ครับ <laughs>
คือนั่นจ้าจ้า มาพวงมาเกินอืม ไม่เป็นไรเอาใหม่งวดหน้าจะมือเนาะเนาะงวดหน้าก็ยังมือไม่เป็นไรหรอกใจเย็นๆ
การ การยาว
อืม อีหนูกันยาวขอกลับคารวะปู่ตาและปู่คือพระขาวหนูมาเหมือนเดิมหนูไม่ตกงานนะพ่อนะ ขณะนี้แม่ครูว่างงานเออขณะนี้ใครจะจ้างหมอรำนะลูกนะฟังให้ดีแม่ครูว่างตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ ว่างยี่สิบสี่มาเริ่ม
ครับ
ว่างยี่สิบสี่ชั่วโมง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวงแม่ครูว่างตลอดอืมยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเริ่ม
ครับปู่
มาจ้างได้เลยค่าตัวว่าแพงบ่แพงค่าตัวแม่ครูถือ ถือเริ่ม มูจักว่าถือทำไหนเริ่ม
ถือทำไรครับปู่
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท
เขาจองเมื่อปีสิบเก้านะเริ่ม
ครับ
เนาะอ่าจองได้จองได้จัดด่วนจัดด่วนนะอืม เมื่อโป้งไม่คู่น่ะสิบเก้าน่ะเริ่ม
สาธุสาธุปู่
สิบเก้าสิบเก้ามือแค่นี้อ้าวอีนั่งกันเงาเตรียมตัวรับงาน
สาธุเจ้าค่ะ
ไปเขียนไว้เด้อไปเขียนไว้เพราะว่าเขาถึงโทรมาปึ้งป้องปึ้งป้องปึ้งป้องเออเออเอาเอากล่องกล่องกล่องนะนี่ไม่คู่ไม่อึดงานเข้าใจไหมอืม
สาธุ
อันนี้แตงโมขอกราบคารวะปู่ตาอืมอีหยังขอปู่จำอีหยังปู่จำขอมุ่น
ปูจ๋า ปูจ๋าจ้ะปู่จ๋า
หมานด้วยด้วยเนื้อจ้า อืมว่าปู่จ๋าเรียกว่าปู่จำขอมุ่น ขอมุ่นพ่อไปขายอีหยังแตงโม
โอ้รวยๆปู่
ว่ามันขอบนเรื่องขอมุ่นไหมเรื่อง มุ่นปู่ตานี่ นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตธัมโมธัมโมธัมโมเครื่อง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  เครื่องเครื่องอืม
จ้าปู่
อืมเครื่องบ่อืมปู่ตารุ่นไหนเนาะอืม อืมงั้นให้ปู่เป่าให้ให้มือโขกมือรักมือโขกมือมันรักคงรักช้าเออคือนั่งแตงโมให้ไปมารู้อืม สิบเก้าว่าสั่น
จ้าปู่
เรื่องเป้าไปบ่มาสิบเก้าว่าสั่นว่าจังคืออะไรเรื่อง
แม่นอีหลีติปู่
ว่าจังคือเดี๋ยวปัดเป้าออกขึ้นบ่ดีให้ยัดจะโตดีนะเรื่องสิบเก้า
เหลือสิบเก้าตัวดีบ่ปู่
เออทุ่มขี่ได้ออกไปเอาแต่ตัวมันแมงว่าสั่นว่าเอาให้โชคให้หมันเด้ออีนังแตงโมเด้อดูดีแล้วก็มือแข็งนะลูกนะอืมมือแค่นั้นละ
ของลูกจ้ะ
อืมอันนี้ของอีนางนาคน้อยมันมีอะไรให้เป่าหรืออืมบ่มือเป่ากับพ่อว่าสั่นอืมเออให้อีนางนาคน้อยให้อยู่ดีมือแข็งสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุ
เงินกับบ่ท่านไหลน้องท้องกับบ่ท่านไหลมาดอกอีนั่งคอว่าเพ่เว้ยรู้สึกสักวันหน้าแห้งหน้าเหี่ยว
อาจารย์นั้น
เออร่างสวยอย่างเดียวเนาะเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
ค่ะ
จัดตรงไม่น่ะจัดให้มันถือกูจักแจ้งขายชิบเก้าน่ะชิบเก้าน่ะกูจักนะ
ค่ะ
เอาโชคมาร่ำรวยนะลูกนะให้อึ้งนั่งนักน้อยแจ้งขายชิบเก้าเบอร์รันนึกมองปูต่างชิบเก้าเข้าใจนั่ง
ครับปู่
เด้ออืม
ต้องยิ้มจ้ะ
อันนี้ของยืมสำหรับของยืมไม่ต้องแต่งขันอะไรก็ได้
ครับปู่
อืม แต่งไม่แต่งยืมก็มาอยู่ดี
<chuckles> ครับปู่
จะพูดแต่แต่งขันชิบเก่าเด้อ
ครับ
แต่ของยืมว่าหัดจะแต่งเมื่อจะแต่งมาให้ปูเนาะ
ครับปู่
เออยืมขอกราบคารวะสาธุทางบุญอ่าหายมือโขกมือดาบมือโขกมือหมันได้ยืมเด้อ
ครับปู่
เออใครถึงมาหาพ่อข้าอยากยืมมงกับชิบเก้าชิบเก้าเข้าใจยังอืมมือแค่นั้นนะพ่อวันนี้พ่อบอกเลยคนจะบอกยืมบอกท่านบอกดูยืม
สาธุสาธุเข้าใจแล้วปู่ ครับ ครับปู่
มันจะเบาเรื่องเมื่อเรื่องเบาเรื่องทุกอย่างเลยยืม
ครับปู่
บ่ท่านบอกความจริงเด้อยืมเด้อ
ครับ
มันยังเหลือเวลาอีกยาวไกลบ่อยากให้ลูกหลานเสียเงินหลายเมื่อยืม
ครับปู่
เออเขาถือค้างเมื่อก่อนแล้วจะมาถือเมื่อเหลือมันค่อยถือขาดเป็นของเจ้าของมันได้คือเก่าละยืม
ครับปู่
แล้วไปหาคือไว้เด้อยืมเนาะอืมแล้วไปหาคือไว้ยืมยิบหายมันมือยังไงมันตัวมามือหลายเอาโค้งสุดท้ายลูกยืมพ่อแข็งมือสุดท้ายเด้อ
ครับปู่
พ่อแข็งเช่าเก่า
ปู่สิให้มื้อเช้าเข้า
ให้มือสุดท้ายกับวันที่เช่าเก่าว่าไง
ครับปู่ <chuckles>
โค้งสุดท้ายวันที่ข่าวเก้าหรือไม่พ่อหายมือเดียวแล้วเยี่ยม
ครับปู่
ลูกร้านมันอึดมันอยากมันบ่มือเงินมาเยี่ยม
ครับ
แล้วไปหาดึงไว้รถกระลี่ให้เขานั่งขายอยู่เนี่ยมันหนาแหงอยู่เนี่ยแล้วก็คือคือแล้วก็มาถึงมาขายว่าจัง
ครับ
อืมจะไปเห็นใจเขาได้เยี่ยมเด้อ
ครับ
เอ็นดูเขาเอ็นเราขายได้เยี่ยม
แม่นอีหลีปู่
เออลิโกนเขาเขาถือขายบ่เหมือนว่าฉันยืมดึงเอาดึงเอาดึงเอาดึงไปดึงมาบ่มือของเงินใจเขาเป็นหนี้เขาทำบาท
ครับปู่
เขาได้เป็นผู้มีอำนาจเรื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะเฝ้าดึงไว้เด้อเด้อ
ครับ
บ่ท่านพ่อหรือพ่อจับก็จะไปจับไว้มันคือหายมันเหมือนไรเออใครถือเอาอีกเอาชิบเกตนั่นน่ะ
<laughs>
น้องเยี่ยมเนาะ
ครับ เอาดีๆ
เอาแค่นั้นละเยี่ยม
เอาดีๆนะปู่งวดนี้อายเสี่ยจวนเด้
เมืองโอ้บอกแค่ชวนมันดังบอกว่า
ครับ ดังปู่
อู้พอเด้อบอกถามมันน่ะอืมบอกแค่ชวนบอกไปแล้วมันก็บ่คือดอก
<laughs> ครับ <laughs>
ปื้อกันนั่นก็ได้อืมบอกแค่คนเขาได้กลุ่มด้วยแต่ว่างวดนี้บอกแค่ชวนคือมาบอกอีกบ่มามันหยามเก่ามาเรื่อง ถ้าว่าบอกเข็ดเกินเขาอีกคือเก่าเหมือนเรื่อง
<laughs> เขาคือเก่าติปู่
โอ้บอกเข็ดเกินคือพระเอกใช่ปะถูกกับปูจ๋าแล้วมึงรู้หมดถึงมาเนาะ
ต้องปู่ต้องปู่ตาเป็นพระเอกก็สิคือปู่
ต้องเท้าพื้นถูกเนาะ
ครับ
คนชอบเข็ดเกินก็เยอะคนชอบปูจ๋าก็เยอะงวดถึงว่าปูจ๋ากับเข็ดเกินผู้ใดกับฟันท่งถูกนะโยมเนาะ
ครับปู่
พอมือก็เรียกกันนะโยมนะเข็ดเกินมันบอกตัวเดียวบ่
ครับ
พอบอกสองตัว
สาธุสาธุปู่
แต่บ่เชื่อบ่เชื่อน่ะ
<laughs>
เออแสดงว่าพ่อแม่นเขาพอหรือบอกแค่ได้ถั่วเนาะเอออ่าแค่นี้เนาะอ้าวให้ลูกนะมือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
ครับปู่
ทำไส้เสียบเยอะ
ครับ สวัสดีครับอ่ะแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับอืมเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับอ่า เอฟ ซี ก็ทักมาหลายอ่าว่าขอค่ากับข้าวแลงปู่ให้แน่อ่ะปู่เฮาก็ได้ประทานโชคให้แล้วเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดสิไปหยิบไปหาครับไว้หรือว่าจะไปจองค่ากับข้าวกับน้ำบ่ว่าจะเป็นสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านกับปู่มื้อแลงครับให้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตนะครับเด้อปู่บอกให้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่งครับอ่าครับประเทศเพื่อนบ้านครับไปทำพาสปอร์ตอืมห้าสิบห้าศูนย์นาะครับเนาะห้าสิบปู่ว่าแล้วก็เฮ็ดพาสปอร์ตเก้าสิบใบนะครับเด้อครับห้าศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ครับอ่าสองทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะหรือว่าจะไปไปจองก่อนก็ได้ครับไปจองก่อนก็ได้ครับอืมเพราะว่าเออปู่บอกว่าให้ไปจองก่อนก็ได้เดี๋ยวมันสิเต็มว่าซั่นว่าแล้วก็เก้าเจ็ดศูนย์ค่าอันนี้เนาะครับเนาะแล้วก็ค่าก๋วยเตี๋ยวครับสิบเก้าบาทครับผมถ้วยละสิบเก้าบาทว่าซั่นแล้วก็ปู่บอกว่าคันอ่าช่วงนี้แม่ครูว่างงานอ่าครับแม่ครูว่างงานยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสองสี่ก็อย่าลืมนะครับเด้อค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับค่าตั๋วแม่ครูอ่างานละ สิบเก้า บาทเด้อครับเด้อครับแม่ครูว่างงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบเก้า อาจสิมาเบิดมื้อนะครับเด้อมื้อนี้ก็ได้เฮาก็พิจารณาเอาครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนฮอดพุ่นแล้วหกทุ่มพุ่นแล้วหรือว่าตีสองครับเฮาก็พิจารณาเอาแต่ว่าค่าตั๋วแม่ครูสิบเก้า บาทครับเฮาก็พิจารณาดีๆครับแล้วก็ปู่ตาบอกเอ้าพอเขาได้บอกดอกเลขมื้อนี้สิบอกวันที่ ยี่สิบเก้า มื้อเดียวว่าซั่นครับอ่าแต่ว่าปู่ตาบอกไปหยิบไปเนี่ยหยิบมาทันว่าสิบ สิบเจ็ดนะครับเด้อหนึ่งเจ็ดครับอ่าสวัสดีครับคุณแพรจ้าอ่าคุณแพรครับสวัสดีคุณสุวรรณีเยื่อแสวงนะครับเนาะทางอ่า เอฟ ซี ทาง Facebook ครับผมอ่ายิ้มกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube อ่าหรือว่าทาง Facebook เฟซเลี้ยวนะครับเนาะทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์ให้กดแชร์คือเก่าครับแอดยิม ครับผมอ่าเดี๋ยวยิ้มจะบอกปู่ให้นะครับเนาะเพราะว่าครับงวดนี้เป็นหวยสัญจรนะครับเดี๋ยวยิ้มจะบอกปู่ให้นะครับเนาะ ครับก็อย่าลืมมาแรงครับ เอฟ ซี ท่านใดจะไปต่างประเทศนะครับเนาะอ่าระยะสองทุ่มครึ่งกับปู่ตาเฮาก็อย่าลืมครับให้ไปจองคิวไว้ห้าสิบอ่าคิวห้าสิบนะครับเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตอ่า เก้าสิบใบนะครับเด้อครับอืมครับไปจองคิวห้าสิบแล้วก็เฮ็ดพาสปอร์ตเก้าสิบใบครับแล้วก็อ่าเก้าเจ็ดศูนย์ครับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเก้าเจ็ดศูนย์อย่าลืมครับสามตัวนะครับว่าจะเป็นเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์จังซี่ครับแล้วก็ให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสิบเก้าบาทอืมก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้วยละสิบเก้าบาทสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดครับอ่าจะจ้างแม่ครูไปล่ำอ่าแม่ครูว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงสองสี่ก็อย่าลืมนะครับเด้อครับอ่าของเพื่อนบ้านเมื่อแรงครับสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะเออหรือว่าสิบเก้าครับอาจสิมายี่สิบสี่ อ่าผู้บอกว่าสิบเก้าอาจสิมาเบิดมือเบิดเว้นเบิดเบิดคืนจนฮอดสองทุ่มจังซี่นะเอาจนฮอดตีสองจังซี่เฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะสองสี่สิบเก้า อ่าสิบเจ็ดอ่าครับผมก็สุขๆมันๆลำๆรวยๆสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดครับจะไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งของหวยรัฐบาลไทยต่องวดก็ไปหยิบไว้สิบเก้า สิบเจ็ดครับให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนา ทุก ประการนะครับเด้อก็อย่าลืมครับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ สิบเก้า สิบเจ็ดครับสุขๆมันๆสองสี่ สองเก้าครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับผมงวดแล้วปู่บอกแล้วว่าสัญจร ได้ โต๊ะเก้าสิบโอ้ครับผม ครับครับได้โต๊ะเก้าศูนย์ งวดที่แล้วปู่บอกสัญจรได้โต๊ะเก้าสิบโอ้สงสัยปู่สิบอกงวดนี้เนาะครับเนาะเฮากับพิจารณาเอาครับทุกคำบอกคำจ่าของปู่มีรางวัลนี่แหละครับ เอฟ ซี ก็บางท่านก็ทักทายมาบอกครับก็ขอบอกขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อที่ทักทายมาบอกแอดยิมครับให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ